อะโลอีกทีได้ป่ะพี่
อะโลฮะอะโลคาซิโลเน่
อะโลเวล่าคาซิโลนี่
ใช่อะโลเฉยๆยังไม่ใช้อะโลเวล่าไม่ได้ต้องเรียกอะโล
อะโลเฉยๆ ไม่ใช่อะโลอ๋อ อะโลเฉยๆ
ใช่อะโลคาซิโลเน่
อืม ได้พี่จะได้เรียกให้ถูก หนามแดง
ใช่
เอ๊ะแต่มันไม่ได้เป็นกอขึ้นไปเนอะมันเหมือนเป็น
มันเลื้อยครับตัวนี้มันเป็นไม้สปีชีส์ที่ค่อนข้างโตช้า
มันเป็นกิ่งเลื้อยไปแล้วก็แบบงวงเข้า
ตอนนี้ที่เห็นนี่ก็มี 4-5 ปีแน่ๆ
อืม อันนี้ขายหรือโชว์พี่ยังไงครับเนี่ย
ครับขายครับขายที่เอายกมาขายทุกต้นแล้วครับ
ยังไงพี่ราคา ประมาณไหนครับราคา
อันนี้ก็ประมาณ 3,500 ครับผม
3,500เอาไปแยกได้เหมือนกันนะถ้าจะแยก
แยกได้ครับแยกได้
แต่เป็นพุ่มก็สวย
เป็นกอสวยกว่า
เป็นกอสวยว่ะ อากาเวโอวติฟอเรีย
ใช่แล้ว
มีดอกป่ะเนี่ยพี่ดูทรงเลยนะ
โอ้นานครับกว่าจะได้เห็นดอกแก่ตายก่อนครับ
<laughs> สงสัย
เป็น10 ปีพี่
แต่ว่า
เป็นไม้ใหญ่ฮะ
ดูหนามแล้วผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะพี่ หนามนี่คือโคตรแหลมเลยนะ
สุดๆตัวนี้สวยมากครับ
ราคาประมาณไหนครับพี่
ราคาก็ 5,000 ครับผม
5,000แต่แบบต้นใหญ่ๆไปเลยเนาะ
ใช่ครับผมเป็นแม่เลยฮะตั้งแม่พันธุ์ได้เลย
แบบพร้อมใช้งานไปเลย เอ๊ะอย่างตัวข้างล่างก็อากาเว่เหมือนกันเนาะพี่
อากาเว่เหมือนกันครับผม
ราคาประมาณไหนพี่ไอตัวเล็กเนี่ยพี่
ต้นใหญ่สุดก็ 3,500 ต้นข้างล่าง
อันนี้อะพี่อย่างต้นนี้คือ3,500หรอ
ใช่ไอ้ต้นย่อมลงไปก็ 2,500
อ๋อครับผมประมาณนั้น
เป็นติตานอต้าครับผม
ผลพันธุ์ย่อยอะเนาะชื่ออะไรนะครับพี่
คางคกกิ่ง
คางคกกิ่ง
ใช่
เท่ดิ
ชื่อเป็นทางการก็ซูโดไรโทส แมคคอย
อ๋อซูโดไลโทสโทสก็คือคางคกกันนะพี่นะ
ใช่ครับผม
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ราคาประมาณไหนครับเนี่ย
นี่ 1,500 ครับผม
เอ๊ะมันมีไอ้แหลมๆนี่คือจะเป็นฝักใช่ไหมพี่อืมครับ
ฝักมัน ใช่
อันนี้2,500 บาทเป็นตระกูลไหนพี่กิมโนเลย
ยิมโนฮะยิมโนเป็นตัวนี้เป็นตัวคริสดัง
กิมโนด่าง อืม คิดสวยเลยนะพี่โอ้โหแบบ ภูนี่คือแบบว่า แย่งกันขึ้นตึม 2,500อันนี้แท้1,000
มี
บาท
ตันตัวเนี้ยวิลเลียมเป็นแบบกอฮะเป็นหัวเดียว ปีแล้วมันก็เป็นพิธีไอ
มันเหมือนสับปะรดเหมือนกันนะพี่
สับปะรดฮะ อยู่ในสายสับปะรดสีเลยครับตัวนี้
ครับผมแต่เป็นทรงพุ่มทรงกอเนาะทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะทรงกอขึ้นมา
ใช่ครับตัวนี้มันจะขึ้น อยู่ตาม
ทะเลทรายเหรอพี่เลย
ทะเลทราย แล้วก็จะแผ่ ไปตามก้อนหินตามอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยฮะ
โอ้ แต่ผมว่าเจ็บแทนเลยนะถ้าโดนนี่คือเจ็บเลยนะ
โอ้เจ็บครับแหลมเจ็บเลยฮะแข็งด้วยใบแข็งปักเลย
แข็งใช่พี่ เอ๊ะมันมีอะไรลากๆขึ้นมาแบบสีน้ำ
รากมันครับ
ครับ อันนี้ไข่กระถางเท่าไหร่ครับพี่
อันนั้น 1,200ครับผม
1,200โอ้มีจำนวนเยอะนะ แต่ถ้าอยู่เป็นพุ่มรวมกันน่าจะสวยผมว่า350 บาท
ครับผม
ค่าสีไปเลยเนาะ ลายอย่างเท่เลยผมว่า350 บาททุกต้นถูกไหมพี่
แมนอีหลีเอาไปทุกต้นมีด่างต้นหนึ่งตรงกลางสุดอ่ะเรามีป้ายราคาอยู่
โอ้ อ๋อครับ นอกนั้นก็งั้นคือ350 บาท
ได้ครับ
อันนี้มันเหมือนภูแบบว่าแยกๆมาเลยนะพี่เนาะ
ครับ
50 บาท
ได้
เออจับต้อง แต่ผมว่าสวยนะมันเท่ดีกว่า ถ้านินวัดทำทองสวน yoky plant นะครับมา3 วันเหรอพี่มา2 วันเนี่ยพี่ มา3 วันเลยใช่ไหมพี่
ปกติมา2 วันนะฮะ
ครับโครงการ4ล็อก9ประมาณนี้นะพี่นะอยู่ตรงโค้ง
ครับผม
ทักไปที่สวนก็ได้นะครับ
ได้
ได้ครับ